ทำดีแล้ว ทำดีแล้ว มันก็เป็น ผลถึงปัจจุบัน ทำเมื่อวานนี้เรานึก เรารำลึกนึกถึง นึกถึงนึกได้ก็โอ้ก็สุขใจ สุขใจ ถ้าเราไปทำความชั่วทีนี้สร้างความเดือดร้อน สร้างความเดือดร้อนนี่แน่นอนที่สุดเลยนี่ ให้ผลทีนี้ ถ้าคิดวันนี้ถ้าคิดได้ว่าทุกข์ทุกข์ เมื่อหลายปีที่ผ่านมาถ้าสมมติเรา นึกได้ว่าเราทำดี เราก็มีความสุข แต่ถ้าเราไปสร้าง เหตุแห่งทุกข์ทีนี้ สร้างความเดือดร้อนเอาไว้กี่ปีกี่ปีมันก็ฝังใจอยู่ตรงนั้นนะ ดีเสียกว่าแล้วไม่ทำดีกว่าอะไรเราไม่ทำ ทำแล้วมันให้ทุกข์ทางใจ ถ้า